สบายดียามมื้อเช้าทุกคน เดี๋ยวมื้อเช้านี่ก็สิออกไปลัดเช้าคือเก่าทางบะม่อนเพิ่นก็ขึ้นไปทางโหผู้เพิ่นนะเพิ่นไป เดี๋ยวเฮาก็สิลงไปอยู่ในโกนนี้ ฝนตกมาอีกแล้วทุกคนเลยโอ้ย ตกมาคู่มือฝนก็ได้ หาอยู่หากินก็ยากนะ ตกลิ้นมาอีกแล้ว โอ้ทุกคนเลย เจอพายุฝนถล่มแล้วบัดนี้ พอมายามเช้าแล้วฝนตกเลยมื้อเช้านี่ หากินเพื่อก็บ่ได้เดี๋ยวมืดไปโทมืดเลยคอยไปทั้งเลิกก็บ่เห็น เมากระโตนอยู่ เจอพายุฝนถล่มแล้ว ตกมาแห้งใช้ได้ฝนก็ เนี่ยน้ำจนไหลแถวนี้นะ มันไหลลงไปห้องคนเลยนี่ โอ้ ตายตายแนวนี้เสือ อืม หาถ้ำทุกคนเลย เราหาถ้ำบ่เห็นนะ โอ้มีขี้หินใหญ่แถวนี้นะ บ่มีถ้ำเขาหลบเลย ตกลงมาแห้งจนเจอเลย โอ้ ในที่สุดก็มาเห็นถ้ำทุกคนเลย โอ้หนาวเด้ อืมห่อยพี่เริ่ม มีสัตว์ป่ามานอนทุกคนเลยเนาะมีหนมันพร้อมนี้นะเนาะ เออทุกคน สัตว์ป่า มานอนหลบฝนอยู่นี่บ่นี้ เนาะ เขาก็ไปนี่ได้นี่นี่ ห้อยพี่เลย หมาจอกบ่ สัตว์ป่ามาหลบฝนอยู่นี่ทุกคนนะ เนาะห้อยมันนี่ ยังไม่อยู่เนาะมกอยู่เนาะ คือมีมีห้อยพี่เลยเลย โอ้ คือสิแม่นเฮามาแล้วมันไปทุกคนนะ สาวพักอยู่ถ้ำนี่ยังน้อยทุกคนเลยเพราะฝนเอิ้นก่อนนะ ฝนมันยังตกมาอยู่ ควันกระโตนกระโตนมาอยู่นะแถวมันนี้ก็ อ่าฝนญาติตกแล้วบัดนี้ทุกคน เมืองฟ้าแจ้งมาแล้ว สิได้ไปต่อ เอามา เอามาปั๊บฝนตกนี่ถือว่าลำบากเลยทุกคนเลย มันหาแนวกินยากนะเอามาปั๊บฝนตกนี่ คือสิยาและบัดนี้ฟ้าแจ้งมาแล้ว เนี่ยทุกคน น้ำมันไหลลงมาแต่หาไม้นี่ มันไหลลงมาแต่เทิงมันไหลลงมาตามหาไม้ หาไม้ให้ อืม น้ำโห้ยกำลังมาทุกคนนี่ น้ำโห้ยกระลายเนี่ย น้ำกำลังมาเลย ข้ามไปฟาดนั้นก็ อ้าว จะมีทางขึ้นเลย มาฮอนนี่แหละเขามั่งทุกคนเลย ทางตัน เนี่ย ข้างหน้าผานี่นะ มันขึ้นบ่ได้บ่อนนี่ น้ำโตลงมาบ่อนนี้งามเลยทุกคน มันไหลลงมาแต่หัวผู้ผู้แนะนำนี่ หาทางขึ้นก่อนทุกคนเลย โอ้ เออ โอ้โห อืม โอ้น้ำตกบ่อนนี้นี่คักเลยได้นี่ เดี๋ยว มันไหลลงมาแต่เทิง ไหลพาดลงมาตกลงมาบนนี้ อื้อหือ สุดยอด สุดยอดทุกคน อืม โอ้ทุกคน ฮะ เอามาฮอดกลางด่านแล้วบัดนี้ ฮะโก้หนาวเด้ แข่งฝนหมดมือทุกคนเลย จนข้าง จันจนป้าอิดป้าแล จนข้างจัง หนาว เอามาฮอดกลางด่านแล้ว ฝนก็ตกลงมาเลยผู้ทางบ้านพวกกันนะ กำปีปีอยู่ทางบ้านพวกกัน เอาเอามาฮอดที่พักแล้วทุกคน ขึ้นมาฮอดที่พักแล้ว มาแล้วก็นึ่งข้าวกันจนสุกแล้วนะ บะม่อนก็มาแล้วนะพวก
บ่มาน พอทำไมต้ม
พอฝนเนาะ <laughs> พอเราไว้ต้มแล้วเสาร์มื้อนี้
พอทำไมต้มแหละ
ฝนตกหาแนวกินบ่ได้ทุกคนเลยป้า
ไปพ่อตะอ้อฮอดวิทย์บอดแล้วชัดจากมาลด
ยอมยอม ยอมยอมแนวนี้นี่ <laughs> มันว่าอยู่ตายอยู่กินข้าวอยู่นี่นี่อยู่
จูนึ จูนึงอยู่พุ
อยู่
อยู่ กวนแกง ปงปังปงปัง
เออเจ้าอันนั้นแล้วมันเห่อ
นำหมูไปนะน่าดูจริง
เนี่ยเมื่อกี้นี้
หายเลยหมูบ่ได้ เอาขึ้นมาเมื่อกี้ยังเสียงว่าลบมาลบนี่ มอไปฝึกลงหันเลยเลย
เสิร์ฟหม้อนึงเลยบ่
โอ้
อืมหม้อน้ำหอนอยู่
อาจจะเจออยู่ไหม
อืมอันนั้นอยู่เลยบ่เขาตักเอาอยู่ห้วยนะ
เออได้เอาเกิดเป็นโน่ยัดเชื่อ
โอ้พายเลย
พาลูกมันจืดไว้
อืม นี่ ใบแล้วนะทุกคนเลยมาล้างก็ ใบเอานะมันจะจืดไว เอาไหมบ่น้ำมันนึงนะ
ว่า ฮะ
เอาไหมบ่
โยมันอันนั้นหมดแล้ว
โอ้ยกินน้ำไม่ต้มมื้อนี้ เชื่อแล้วนะ
ต้มใส่เกลือเป็นโน่มันก็แซ่บคือเก้าอ่ะแหละ
เสียดายจะมีเอาปลาแดกมาด้วย
หลายเลย
น้ำไม่ต้มจ้ำเจียวปลาแดก
โอเค
จืดแล้วฮะ
ทำทันคักเลย
ตอนนี้จืดครับวะ ไปมาพอต้มรู้ไหมมื้อนี้
โอ๊ตนะเห็นกันในหนังงอยห่อนโปดอยู่กับโอ๊ต
เฮามานะ ดอกแก๊บซุมไม่ได้เป็นเช่นอย่างห้องมัน ก็เหาะยืนก็เหาะง่อยเบิ่งโจดอยู่กระตุบยิงฮะ
มาที่สิไปเชิญ
หืม มาเพิ่มมานี่ทุกคน มีชาวบ้านเขามานะ พวกทางพวก เนี่ยมาแล้วพวก บ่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 
มองมึงมึง
มึงนี่บ่ พุ่นนะตั้งยังเอาลงไง
มึงมามันเปิ้นนะ
เอาเลย เกิด โปงกันหนึ่งแบบ
อืม
ต้มน้ำไหม้มื้อนี้
อืม
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่เฮ็ด โอ้ฮ้อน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 อืมได้กินต้มหน่อไม้มื้อนี้มามากินข้าวน้ำกันทุกคนข้าวเที่ยงอืมเด้อจำข้าวง่ายใบข้าวเสาน้ำดูหลานมื้อนี้ได้กินนั่นต้มหน่อไม้จ้ำแจ่วนะมื้อหน้าละเฮ้ยมันมันมันได้กินอาหาร
ก็คือว่าดังเนี่ยเว้ย <laughs> เพิ่นหายเนี่ยโยจนดิ้นว่าเลิก <laughs> มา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 
มื้อนี้ได้กินลูกไม้จ้ำแจ่วมื้อหน้าละเฮ้ยมันได้อันเนื้อใหญ่ๆแน่
อืม
มาทุกคนอืม
อืม
ขาก็เหาะมันยิ่งบ่บ่เห็นเทินปืน
ยิง
เหาะได้
อืมมาสิบพันครับ
ลูกสิพันบ่นั่นแหละขาชู้ทั้งนั้น
แม่นบัตรเศร้านะกับแก้วมันบอกบัตรเศร้าไปคู่โมงไหม
เอาโอเคกินข้าวอิ่มแล้ววันนี้ทุกคนเลยแต่ก็สำหรับคลิปนี้สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนบ่มีหยังหลายทุกคนเลยออกไปหาลัดเสาก็คือเห็นแล้วแหละบ่มานนะอันฝนตกฝนนี่มันก็ตกคู่มือเลยเด้แบบมื้อมื้อวานนี้ก็ตกมื้ออื่นมื้อนี้ก็ตกมันตกครบเก้าฝนนะมื้ออื่นเฮาก็คิดว่านี้มันน่าจะตกลงมาอีกคือเก้านะฝนเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งรับชมนะคลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคนไปก่อนคลิปนี้